อากาศหนาวเฮ็ดให้ผู้เฒ่านั่งเฝ้ากองไฟ แต่ละมื้อบ่ได้หยังแล้ว บัดทีนี้ แต่กี้เคี้ยวหมากนอนอู่ ฮอดหน้าหนาวเคี้ยวหมากเฝ้ากองไฟบัดนี้ ข้าวสุกแล้วก็สิแม่นจี่ข้าวแล้วเนาะบัดนี้ เดี๋ยวสิส่ายแล้วล่ะยาย นึ่งโดนหลายมันสิเหนียวข้าวใหม่
วานมาสองสามตัวแมว ผมมาแต่พู้น
หลายโพด คืนฮ้องแซวๆ อยู่
แล้วทางนี้มีแต่พู้น แต่มันเพาะแมวขายเพาะ
เพิ่นเอาปูนแต้มเฮ็ดหยังยาย
เออ
ปูนแล้ว
แต้มมันแดงอยู่
อ๋อ คือบ่เอาปูนแดง คือเอาปูนขาว มันสิแดงอยู่ปูนขาว
แดงคือเก่า เคี่ยวหอย
โอ้
มันเข้ากัน
หนาวคักเด้ เย็นจ่อยๆ เอาโลด นั่งเฝ้ากองไฟเด้นี่ นั่งเฝ้ากองไฟ เคี้ยวหมากไว้พร้อม
บ่ได้เอาน้ำใส่มือหยัง
แม่นแล้วยาย บ่ได้เอาใส่แล้ว
ว่ากูบ่ได้ใส่กูเอง
แต่ว่าเป็นตาอุ่นอยู่เด้ผู้เฒ่าเบิ่ง อุ่น เสื้อจักว่าจักซ้อน นุ่งซิ่นพร้อม
มัดแม่นลงเลย
มีหยังก็ใส่ไปโลด
ใส่ไป มันอุ่นเอาของเขาเลย ขายเรื่องเสียเลยมันเกิดมาสูง
ตำบ่ล่ะนี่ หรือเคี่ยวเลย <coughs> ไคอยู่ เคี่ยวยังอยู่ เสียงรถเพิ่นมาเอาข้าวหรือจั่งใด เดี๋ยวเด้อไปเบิ่งก่อน แม่น เสียงรถอยู่หม่องอื่น โอ้ โมมเลยติ <laughs> โอ้โห บ่ได้ใส่ครกตำเลย พี้ เว้าเรื่องครกก็มีอยู่นี่ แต่บ่ตำ แข้วดีอยู่ หยำพวดๆ เลย หยำคิงคูนเลย โอ้ย เคี้ยวหมากแล้ว ค่ำนี้พู้นล่ะจั่งสิได้กินข้าว ปิ้งหมูอยู่พู้น ปิ้งหมูคาไฟอยู่ อุ้ย หนาวคักยายเอ้ย เพราะว่าบายน้ำเด้ว่าหั่น ผิงไฟไปนำ นั่งเฝ้ากองไฟไปนำ อย่าตูดเข้าไปหลายไฟนั่น มันเป็น ตูดเข้าหลายสิไหม้ก่อนสุก เคี้ยวหมากคำบักใหญ่